สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SᴛᴀʀAsᴛʀᴏ TᴏʀᴀTᴀʀᴏ วิ่ง วิ่งให้กับทุกคนอีกแล้วนะคะ แล้วก็ขออนุญาตนะคะ มาเป็นเอ่อ <laughs> เด็กเนิร์ดนะคะ ใส่แว่นนิดนึงเพราะว่า ช่วงหลังเริ่ม รู้สึกตาแห้งแล้วเจ็บตานะคะ แล้วก็เพิ่งตัดแว่นมาใหม่ก็เลยเออใส่แว่นดีกว่ากลับมาใส่แว่นมีจริง ๆ แล้วปกติคือเอ่อถ้าไม่ได้ใส่คอนแทค ก็คือ จะใส่แว่น อยู่เรื่อยๆนะคะ ใส่แว่นอยู่เรื่อยๆ เป็นประจำ เดี๋ยวตอนหลังก็จะได้ช่วงหลังนี้ก็จะเริ่มได้เห็นใส่แว่นขึ้นบ่อยขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่า ตาเริ่มไม่ไหวแล้ว แล้วก็อัดคลิปดึกด้วย โอเค มาดูพลังงานกันนะคะ คลิปนี้เป็นความรักความสัมพันธ์ของ ผู้ที่เกิดในราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ธาตุลม ได้แก่เมถุนตุลแล้วก็กุมถึงคิวของชาวธาตุลมแล้ว อันนี้เป็นความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนเมษาไข่จะมาทำพลังงานแบบนี้เป็นเป็น forecast ให้ก่อนที่จะเข้าเดือนเมษานะคะ โอเค มาดูกัน พลังงานเป็น attraction แล้วก็เป็นไพ่ wedding แล้วก็เป็นไพ่ it is safe for you to love ว้าว energy ในกองไพ่มี make the effort ด้วย make the effort แล้วก็ใต้ไพ่เป็น soulmate สวยมาก energy คือความรักอะไรบางอย่างที่ว่าขอให้คุณนะคะธาตุลมที่ดูคลิปนี้คุณรับพลังงานบวกไป รับอะไรบวกๆไป เพราะว่า มันเป็นความเขาเรียกว่าพลังงานของความรักที่มีการพยายาม พยายามสร้างในเรื่องของความรักให้มันมั่นคงสำหรับคนที่เป็นคู่ มีความดึงดูดต่อกันมีความรักความมั่นคงอะไรบางอย่างที่อยากจะมีความมั่นคงในอีก step หนึ่งมากขึ้นกว่านี้ที่พยายาม แล้วก็ตรงนี้มันเป็นพลังงานที่ถ้าคุณเป็นคนโสดมันจะเป็นอะไรบางอย่างที่ว่าคุณจะได้มีใครเข้ามาที่รู้สึกถึงความรู้สึกแบบ intense attract ดึงดูดกัน แล้วก็เป็นความรักที่คุณสามารถคบได้ บางท่านอาจจะเจอรักที่เข้ามาที่ว่าคบกันได้ safe คบกันได้ปลอดภัย คบกันได้แบบที่ว่ามีพลังงานของความเป็นคนที่ใช่ที่จะสามารถคบไปถึงชีวิตคู่ ชีวิตแต่งงานได้อะไรแบบนี้สำหรับบางท่านตรงนี้ก็อาจจะเป็นคู่แต่งงานกันแล้ว นะคะไพ่ wedding เลยขึ้นมาใน energy ในคลิปนี้ด้วย ทีนี้ตรงนี้มาดูกันไพ่ตรงนี้นะคะ มีไพ่พลังงานนี้นะคะ มีไพ่จะบอกเลยว่าในคลิปนี้เด่นที่ชาวธาตุลมที่ดิวกับคนธาตุดินคือราศีมังกรกับราศีกันย์ นะคะ กันพฤษภมังกรได้เพราะอะไร เดี๋ยวจะให้ดู คุณมีไพ่ Devil นี่คือราศีมังกร ไพ่ใบนี้หมายถึงรักเก่าด้วยนะคะ หรือรักที่มีพันธนาการ หรือรักที่มันดึงดูดต่อกันมากๆ หรือ sexual หรือเสน่หา หรืออะไรบางอย่างที่เป็นความรู้สึกของอะไรบางอย่างที่มันแบบเป็นเคมีที่มากมายตรงนี้ รวมถึงตรงนี้เป็นรักเก่าด้วย ใครบางคนตรงนี้อาจจะมีการรอคอยรักเก่า หรือรักใครบางคนที่เหมือนคล้ายๆว่าเป็น toxic energy กับการที่มีปัญหากับใครบางคนที่เป็นประเด็น หรือเป็นรักที่มีพัฒนาการต่อกันที่คุณรู้สึกว่าตัดขาดกันยาก หรือคนบางคนตรงนี้รอคอยรักเก่ามากๆสำหรับธาตุลมตรงนี้ มีการดีลกับราศีกัน The Hermit ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นพลังงานของรักเก่าได้เช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นพลังงานของคนโสดด้วยนะคะ เป็นพลังงานของคนโสด คนโสดตรงนี้อาจจะได้เจอใครเข้ามาที่เป็นลักษณะของการที่ว่า เขาเรียกว่าเป็นพลังงานของคนธาตุดินก็ได้ กันย์พฤษภมังกรนี่คือคนที่จะบอกเลยว่าไพ่คนนี้ ถ้าคุณได้เจอใครเข้ามาแบบนี้นะคะ คนที่แบบมีความมั่นคงในจิตใจ มีความมั่นคงในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ take action พยายามให้คุณ คบแล้วคุณรู้สึกว่า safe คุณต้องเลือกคนนี้นะคะ คนนี้คือคนที่ไว้ใจได้มากที่สุด ไม่ว่าเขาจะเป็นคนธาตุไหนค่ะ แต่ขอให้เป็นลักษณะของคนที่ว่าเป็นเหมือนคนแบบนี้ที่คิงถือเหรียญ คือมี offer บางอย่างที่พร้อมมอบให้ มีความมั่นคงในจิตใจ มีความจริงใจและคบแล้วรู้สึกว่าพยายามเพื่อกันและกัน พยายามเพื่อฉัน คบแล้ว safe พอ มีแบบนี้ ทีนี้ตรงนี้มันจะมีพลังงานของการที่ว่าเนี่ยมีการพยายามในความสัมพันธ์ สถานการณ์ตรงนี้ชาวธาตุลมตรงนี้ มีการพยายามในความสัมพันธ์ให้มันเหมือนคล้ายๆว่า make the effort พยายามอะไรบางอย่างให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปใน step ที่มากแบบดีขึ้น อะไรมากขึ้น หรือรวมถึงตรงนี้ใครบางคนตรงนี้ที่แบบมีสถานการณ์ของความรักที่มีปัญหาหรือว่ารอคอยอะไรก็ตามแต่ มันคือการที่ต้องพยายามอดทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พยายาม พยายามเพื่อให้ได้มา พยายามเพื่ออะไรหลายอย่างตรงนี้ที่เป็นการรอคอยเพื่อพยายามให้มันมาถึงในเวลาที่ใช่ ตรงนี้มันมีพลังงานบางอย่างที่เป็นการติดต่อสื่อสารอะไรอย่างนี้เข้ามาได้ ใครบางคนตรงนี้อาจจะเจอใครที่ติดต่อสื่อสารเข้ามาทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก เอ่อ แอปพลิเคชันที่เป็น date app อะไรอย่างนี้ก็ได้สำหรับบางท่านตรงนี้ แล้วก็ใครบางคนตรงนี้นะคะ ถ้าคุณรอคอยใคร แล้วมีเกณฑ์ที่ถึงเวลาที่คุณจะได้เข้ามาเจอกันแล้วในเวลาอันใกล้ มันคือการที่จะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามา ผ่านทางการ text แชท โทร อะไรอย่างนี้ก็ได้ทางโซเชียลได้หมด นะคะ ตรงนี้มันเป็นการรอคอยนะคะ การรอคอยอาจจะเป็นการที่ว่าในช่วงแบบนี้อาจจะมีใครที่รอคอย อยู่กันคนละที่ทางไกล อะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ มันเป็นพลังงานแบบนี้ได้ เป็นการรอคอยความรัก แล้วก็รอคอยรักของใครบางคนที่เป็นรักทางไกลด้วย ทีนี้ตรงนี้นะคะ ใครบางคนตรงนี้อาจจะดีลกับคนที่เป็นวัยต่างกัน ธาตุดิน และวัยต่างกันที่เป็นธาตุไฟกับธาตุน้ำ ดูสิ มีทั้งเด็กถือไม้เท้าแล้วก็เด็กถือถ้วย มันคือความรักความรู้สึกอะไรบางอย่างที่บางคนอยากจะมีการแสดงออกในเรื่องของความรักกับใครบางคนตรงนี้ หรือรอคอยใครบางคนแสดงออกในความรักให้กับคุณ แสดงออกในเรื่องของ passion ความดึงดูด ความรู้สึกที่มีในเรื่องของอะไรแบบที่มันแบบมีเหมือนความ spark เคมีอะไรแบบนี้ attraction ความดึงดูดตรงนี้ แล้วก็ไพ่ตรงนี้เป็นไพ่ของการติดต่อสื่อสาร messenger แล้วคุณมีไพ่แบบที่ว่าเป็นไพ่นี้ด้วย แปด แปดไม้เท้ากับ เด็กถือไม้เท้ามันเป็นไพ่ลักษณะของการติดต่อสื่อสารหรือ communication ที่จะเข้ามาหลังจากนี้ได้ นะคะ เป็นการที่ว่าเป็นอะไรแบบที่มาบอกความรู้สึกหรือมีใครเข้ามา คลิปนี้นะคะ สามารถมีคนที่เข้ามาได้มากกว่าหนึ่งคน ถ้าเป็นคนโสดก็เข้ามาได้มากกว่าหนึ่งคนนะคะรวมถึงบางท่านตรงนี้ถ้าคุณมีพลังงานของการที่ว่า จังหวะของคุณถึงแม้ว่าคุณจะมีใครคบหรือบางทีมีความรักแล้วมีประเด็น ถ้าเป็นเกณฑ์ที่ไม่ใช่คุณจะได้มีใครเข้ามาที่หลังจากนี้ที่มาก มากมายที่เหมือนคล้ายๆว่าให้คุณเลือกพลังงานของคนที่เขาเขาเรียกว่าจริงจังกับคุณที่สุดคบแล้วคุณรู้สึกปลอดภัยเชื่อใจไว้ใจหรือมีการพยายามอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ที่สุด ให้กับคุณคุณต้องเลือกพลังงานคนแบบนั้นเพราะว่ามันจะสามารถคบไปได้แล้วมั่นคงได้ในระยะยาว ในระยะยาวนะคะมั่นคงได้ในระยะยาว ทีนี้ตรงนี้มันมีไพ่พลังงานตรงนี้ที่เป็นแปดถ้วย ถ้าลมบางบางคนตรงนี้อาจจะมีสถานการณ์อะไรบางที่ห่างกับใครมาหรือมีใครจากลามาในความสัมพันธ์หรือบางคนอาจจะมีอะไรบางที่แบบว่า อยู่ดีๆก็มีสถานการณ์บางอย่างที่แยกย้าย อะไรตรงนี้อยู่ในความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ตรงนี้ High Priestess จะมีพลังงานบางอย่างที่ว่าตรงนี้อาจจะมีใครบางคนที่เหมือนคล้ายๆว่าคุณแอบชอบใครหรือรู้สึกดีกับใครหรือตรงนี้เป็นพลังงานของการที่ว่าเขาเรียกว่า รอคอยพลังงานของความชัดเจนกับใครบางคนที่มีความรู้สึกคาดหวังกับคนคนนี้มากๆและขอให้คุณเชื่อเซนส์ของตัวเองมากๆในความสัมพันธ์เชื่อเซนส์มากๆนะคะ ทีนี้ไพ่ ไพ่ซ้ำมีไพ่นี้ด้วยแปดถ้วยได้ไพ่ซ้ำมันคือการที่ตรงนี้ถ้าลมบางท่านจะมีการที่ว่ามีเขาเรียกว่ามีสถานการณ์ในความรักที่มีการที่มีใครหันหลังให้กับคุณหรือคุณหันหลังให้กับใครมีการจากลาอะไรแบบนี้สำหรับบางท่าน แล้วก็ตรงนี้มันเป็นการพยายามในความสัมพันธ์ค่ะ ถ้าคุณเป็นคู่กันที่ดีมันคือการที่คุณพยายาม work on หรือว่าสร้างพลังงานของความรักความสัมพันธ์ให้มันมั่นคงพยายามไปด้วยกันให้มากขึ้นตรงนี้ใครบางคนตรงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับพลังงานของการที่เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นธาตุลมด้วยกันเองก็ได้เมถุนตุลกุมดีลกับลมด้วยกันเองได้ นะคะ ทีนี้ตรงนี้มาดูไพ่พลังงานของสามใบนี้ สามใบนี้ที่เป็นไพ่พลังงานของเอ่อ Angel Answer ไข่เปิดตั้งแต่คลิปธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำ เป็นสามใบใครก็เลยจะเปิดพิเศษให้สามใบเลยแล้วกันสำหรับพลังงานในช่วงเดือนเมษายนของทุกธาตุนะคะไพ่ใบแรกคุณได้นี่ค่ะ within the next few weeks นะคะ within the next few weeks พลังงานเรื่องของความรักของตรงนี้สำหรับธาตุลมบางท่านตรงนี้มีอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้อีกไม่กี่สัปดาห์ลองสังเกตดู If you believe ค่ะ ขอให้คุณเชื่อ เพียงแค่คุณเชื่อ หากคุณเชื่อ ถ้าคุณเชื่อ มันจะมีพลังงานบางอย่างที่ดึงดูด attraction พลังงานความรักที่ดี ความรักที่พยายามเพื่อคุณ ความรักที่มีอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะของความมั่นคงรออยู่เป็นชีวิตคู่ที่มีความมั่นคงรออยู่หลังจากนี้ ขอคุณเชื่อมั่น ขอคุณศรัทธา if you believe within the next few weeks ยังไม่พอ คุณยังจะได้อันนี้ด้วย in the near future ค่ะ ในอนาคตอันใกล้ ความรักที่มั่นคงกำลังมาหาคุณ ดูนะ เวลาตรงนี้บอกเลยว่าแค่ต้องบอกก่อนว่าทุกคลิปมันเป็น energy ภาพรวมไม่สามารถตรงกับทุกคนที่เป็นธาตุลมได้ เปิดใจให้กว้าง รับพลังงานบวกไปนะคะ ทีนี้นะคะ พลังงานสวยๆตรงเนี้ยเป็นไพ่ที่แบบว่ามา energy ที่เหมือนคล้ายๆอยากให้คุณเหมือนแบบเชื่อมั่น เชื่อมั่นกับพลังงานของความรัก เชื่อมั่นกับพลังงานตรงนี้ แล้วก็มันมีไพ่ที่เป็นลักษณะของอะไรแบบที่เป็นเหมือนคล้ายๆว่า within within คือภายในช่วงระยะเวลาที่ไพ่ขึ้น แล้วคุณมีไพ่ของระยะเวลาขึ้นถึงสองใบ within the next few weeks and within the near uh, in the near future เป็นอะไรที่ว่า few week อ่ะมันก็แค่ไม่กี่สัปดาห์ near future มันก็คืออนาคตที่ใกล้ๆเข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้รับพลังงานบวกไปนะคะ มาดูไพ่พลังงานของ Lover Oracle กันสำหรับไพ่พลังงานนี้ในช่วงเดือนเมษายน พลังงาน overall forecast ของพลังงานความรักของชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม มาดูกันสิว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างได้สามใบนี้เนาะ ว้าว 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 ว้าวอ่ะ คุณได้ไพ่ attraction คุณยังจะได้ไพ่ passion อีกต่างหาก และดูภาพสิมัน sexual มาก ๆ เลย <laughs> มันเป็นไพ่ที่มีความเสน่หา มีความรู้สึกแบบ ดีต่อใจอะไรแบบนี้นะคะ A magnetic and a seductive quality surround you at present. Enjoy it. Wow, my God. <laughs> My God. คุณได้ไพ่ a magnetic และคือไพ่นี่ก็เป็นอะไรบางอย่างที่เป็น attraction เป็น magnetic ที่เป็นทั้ง passion และ attraction อยู่ตรงนี้ แล้วก็ยังได้ไพ่นี้ด้วย ความเสน่หา passion และ attraction ดึงดูดหลงไหลอยู่ตรงนี้ได้สำหรับคนที่เป็นคู่กันที่ดี หรือเป็นคู่กันที่ว่ามันมีเรื่องแบบนี้ มันก็จะมีพลังงานแบบนี้ขึ้น เอ่อ มันจะมีพลังงานแบบนี้เกิดขึ้นได้ในชีวิตคู่ของคุณนะคะ แต่ถ้ามันเป็นคนโสด มันคือการที่คุณจะได้เจอใครที่คุณรู้สึก intense มากๆ มีในเรื่องของพลังงานบางอย่างที่ ทั้งเคมี ทั้งความหลงไหล ทั้งความดึงดูด ทั้งพลังงานอะไรบางอย่างตรงนี้ที่เป็น chemistry ที่มากมาย ความดึงดูด passion อยู่ตรงนี้มากมาย ทีนี้ตรงนี้มีไพ่ freedom นะคะ freedom พังงาดขึ้นมาค่ะ ขอให้คุณพังงาดตัวเองขึ้นมานะคะ ชาวธาตุลม freedom there is nothing stopping you the path is clear if you want it to be everything is clear คุณมีอิสระ คุณมีอิสระนะคะ ชาวธาตุลม ขอให้พังงาดตัวเองขึ้นมา แล้วบอกตัวเองในดัง ๆ ให้กับพลังงานของจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เขารับรู้ว่าไม่มีอะไรมาหยุดที่ฉันจะมีความรักที่แบบดีงาม คือไม่มีอะไรสามารถมาหยุดให้ฉันแบบมีความสุข ในความรักคือเหมือนคล้ายๆว่าใครจะใช้คำว่าไงดี คือเป็นพลังงานที่ขอให้คุณรู้ว่าคุณมีอิสระไม่มีอะไรมายับยั้งให้คุณมีความสุขหรืออะไรก็ตามแต่เรื่องของความรัก ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งคุณได้ ที่จะให้คุณมีความสุข คุณจะต้องมีความสุขและมีอิสระที่จะมีความสุขในความรัก ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งหรือ stop คุณได้ ขอให้รู้ไว้เลยนะคะ ชาวธาตุลม ทีนี้มีไพ่ของ time นะคะไพ่มาบอกที่เป็น you are trying too hard give it time คือ อะไรก็ตามในเรื่องของความรัก ชาวธาตุลมคะตรงนี้ใครจะต้องบอกสำหรับบางท่าน อย่างบางคนที่บอกว่า เมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่ when how who คือเมื่อไหร่ ยังไง เขาเป็นใครอันนู้นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบว่าอันนี้หมายถึงคนโสดอะไรอย่างงี้นะ หรือคนที่แบบรอคอยความรักอะไรบางอย่างที่แบบ รู้สึกว่าเออฉันไม่เอาแล้วกับคนนี้นะ หรือฉันไม่เอาแล้วกับคนเก่า หรือแบบฉันอยากจะเจอคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นพลังงานของการที่แบบเป็นคนโสดมากๆ แบบนี้เลย โสด รอรักอยู่ ยังโสด โสดอยู่ทั้งนี้อะไรแบบนี้นะคะ ก็ ก็จะเป็นพลังงานที่ขอให้คุณรู้ไว้ว่าทุกอย่างมันเป็น timing ทุกอย่างมันมีเรื่องของระยะเวลา ไพ่ของคุณมีไพ่ระยะเวลาขึ้นมาถึงสองใบ และยังมีไพ่ time ด้วยนะคะ ขอให้รู้ไว้เลยว่าอะไรก็ตามความรักมันเร่งรัดไม่ได้ อย่าไปเหมือนแบบว่า trying พยายามมากเกินไปหรือแบบคาดหวังมากเกินไป หรือเรียกร้องมากเกินไป บางครั้งเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมว่าบางครั้งคือ เวลาที่เราเหมือนปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติในเรื่องของความรัก หรือเราไม่ได้เรียกร้องไม่ได้ไขว่คว้าเหมือนผีเสื้อ บางครั้งคือถ้าเราคว้าหรือวิ่งจับเขาจะบินหนี แต่ถ้าเราอยู่นิ่งๆใช้ชีวิตสวยๆแบบที่ว่าเราก็มีพลังงานของความสวยงามของตัวเอง สวยหล่อของตัวเอง แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองทำพลังงานตรงนี้ให้ตัวเองรู้สึกว่ามีอิสระและมีความสุขในชีวิต สักพักเนี่ยเวลาที่ใช่ความรักมันจะวิ่งเข้ามาหาเหมือนเป็นพลังงานของ attraction ที่ผีเสื้อจะวิ่งเข้ามาเกาะตัวคุณ ผีเสื้อจะวิ่งเข้ามาหาคุณ ความรักจะวิ่งเข้ามาหาคุณ ขอให้รู้ไว้นะคะ ใครให้กำลังใจชาวธาตุลมสำหรับบางท่านตรงนี้ที่รอคอยพลังงานที่ดีรอคอยความรักที่ใช่รอคอยความรักที่ดีนะคะแล้วก็คนที่เป็นคนที่เป็นคู่กันที่ดีคุณมีเกณฑ์ที่คบกันแบบที่เป็นถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานหรือเป็นถึงขั้นที่ว่ามีความมั่นคงมากๆในความรักรออยู่ บางท่านอาจจะเป็นคู่แต่งงานกันแล้วก็ได้สำหรับตรงนี้ และตรงนี้มีพลังงานของ sexual หรือว่าพลังงานแบบ intense มากๆอยู่ตรงนี้เช่นเดียวกัน ยังไงขอให้รับพลังงานบวกไปนะคะชาวธาตุลมโอเค ไข่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด กดอะไรก็ได้ให้ไข่นะคะ <laughs> นะคะอัดคลิปดึกมาก เริ่มล้านะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเอาพลังงานบวกมาให้อีกนะคะทุกคนรับพลังงานบวกไปเยอะๆนะคะถึงแม้ไข่ง่วงยังไงไข่ก็ส่งพลังงานบวกให้กับทุกคนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆรักนะคะชาวธาตุลมเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย